อ่าครับสวัสดีครับวันนี้กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์นะครับบ้านโคกสักก็ กำลังทำกิจกรรมกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงนะครับ ซึ่ง ด้วยแรงพลังความสามัคคีนะครับของ สมาชิกนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับประมาณสิบกว่าคนนะครับ วันนี้เป็นการผสมปุ๋ย หมักปุ๋ยนะครับหมักหมัก หมักปุ๋ยเพื่อ โดยใช้ ขี้ไก่ นะครับแล้วก็รำข้าว ที่มูลค้างคาวนะครับ แล้วก็ น้ำหมักชีวภาพ นี่คือ ปุ๋ยที่เราผลิตได้เมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับ เห็นว่ารอที่จะให้ สมาชิกนะครับ นะครับมารับนะครับ ซึ่งเราจำหน่ายอยู่ที่ ราคากระสอบละ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็ สมาชิกทำงานกันอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว เป็นวันหยุด ก็ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับคนละไม้ละมือ โดยสมาชิกอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่หมู่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองนะครับของตำบลโคกม่วง นะครับ ซึ่งมาร่วมกันทำกิจกรรมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง เป็นต้นไปนะครับ กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นตราวังชิงนะครับเรามีจำหน่ายนะครับ ซึ่ง คุณภาพ มั่นใจนะครับพืชโตไวนะครับ เป็นปุ๋ยของ ชุมชนเพื่อกรในชุมชนบ้านเรานะครับ และก็ยังเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยของชุมชนบ้านโคกสัก หมู่ที่สามตำบลโคกม่วงอำเภอคล้อยโขงจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ ซึ่ง เพื่อจะเป็น แหล่งเรียนรู้ แหล่งหนึ่งที่ให้ ความสำคัญเรื่องการจัดการดินนะครับ ให้มีคุณภาพ เพื่อ ปลูกพืช ให้เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับ กลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์บ้านโคกสักนะครับ อำเภอคล้อยโขงจังหวัดสงขลาก็ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับ ซึ่ง โดย เกษตร อำเภอคล้อยโขงนะครับ ได้ให้การสนับสนุนดูแลนะครับ ในการจัดการ และกระบวนการต่างๆนะครับ นี่คือสภาพอาคาร ที่เราดำเนินการทำการนะครับเป็นอาคารชั่วคราวอยู่ โดยใช้ที่ดิน ของท่านกำนันวิโรจน์ประกอบการนะครับ เป็นสวนยาง ก็ เป็นอาคารที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับโดยน้ำพักน้ำแรงด้วยความสามัคคีของสมาชิกในกลุ่มนะครับ สภาพภายในอาคารนะครับ นะครับจะมี ห้อง เก็บวัสดุอุปกรณ์นะครับ นะครับนี่คือเราจัดห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ มีป้ายความรู้ต่างๆนะครับที่ให้ความสำคัญเก็บความรู้ นะครับหลักการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับ ปุ๋ยเคมีไม่ใช่สารพิษนะครับ ซึ่งเห็นว่าเป็นปัจจัยการผลิตพืช ที่ ที่ธาตุดินขาด ให้เพียงพอที่ต้องให้ธาตุอาหารแก่ดิน ให้เพียงพอต่อการเติบโตของพืชนะครับ เราทำงานอย่างมีความสุขนะครับนี่คือสภาพ การทำกิจกรรมของกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เห็นว่าสมาชิกก็ได้ ดำเนินการ ผสม หมักปุ๋ยนะครับ เพื่อได้เอาพลาสติกมา มามาครอบมาคลุมเพื่อให้มัน มีการหมัก กับจากกับกรองปุ๋ยทุกอาทิตย์นะครับ
ครับเป็นสมาชิกที่เคารพครับและพี่น้องที่กำลังชม คลิปอันนี้อยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศ ณปัจจุบันของกลุ่ม ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านโคกสักครับ ครับ ที่นี่ พี่น้องก็เห็นเลยว่านี่คือภาพ ที่ สมาชิกรวมมือรวมใจกันมา ทำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปใครที่ สนใจ การมาจ่ายบริการได้ครับครับขอบคุณครับ
ครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วก็ทำการ ล้างนะ จอบอุปกรณ์นะครับเข้าเก็บในห้องวัสดุอุปกรณ์นะครับซึ่งซึ่งเราได้จัดทำไว้อย่างดีนะครับ นะครับนี่คือนะครับการทำงานนะครับนี่สภาพการทำงานนะครับ
เล่นเจอครับใกล้ไม่เล่นเจอที่เดี๋ยวขอละบานขอละบานเล่นเจอ
ก็มีการลงชื่อด้วยนะครับการทำงานการลงลงเวลาในการ ปฏิบัติงานด้วยนะครับแต่แต่ละวันนะครับ นะครับก็เห็นว่าจะลงการปฏิบัติงาน นะครับตามรายชื่อต่างๆนะครับ ก็สมาชิกทุกคนครับหลังจาก มาแล้วต้องลงลงรายชื่อนะครับ เพื่อลงการปฏิบัติงานในแต่ละอาทิตย์นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลที่จะ ว่าสมาชิก คนใดบ้างที่ให้ความร่วมมือมากนะครับก็จะมี นำมาพิจารณาในเรื่องการปันปันผลเรื่องนะครับในสิ้นปีด้วยนะครับ นี่คือสภาพทั่วไปนะครับ เขียนว่า เรา เราทำด้วยความสามัคคีนะครับเป็น ของชุมชนโดยแท้จริงนะครับ นะครับนี่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับบ้านโคกสักออกนะครับถ้าสนใจก็โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์นะครับ สั่ง ปุ๋ยได้นะครับ ผ่านมายัง ประธานกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ อาจารย์นำพรประกอบการนะครับซึ่ง เราจะ ได้รับออเดอร์นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของ สมาชิกในชุมชนของเราเองนะครับที่ใช้ปุ๋ย ไปใส่ในสวนยางพืชผักนะครับต่างๆนะครับ มีสมาชิกนะมีทั้งเด็กและเยาวชนนะครับมีทั้งคนแก่ <laughs> มีทุกวัยนะครับสามวัยนะครับ หนุ่มสาวเด็ก แต่ก่อนมีเด็กแต่แรกนะครับ อ่าแล้วก็มีคน นะครับนี่คือ มีผู้สูงอายุด้วยนะครับอ่านี่ครับนี่ท่านรองประธานนะครับ รองประธาน อันนี้ข้าการบำนาญนะครับ ก็ มีผู้นำชุมชนต่างๆนะครับเกษตรกรแนวหน้า นะครับนี่สภาพความปุ๋ยที่เราได้ ทำการผสมแล้วนะครับก็ทำการปิดพลาสติกเพื่อหมักหมักไว้นะครับ นี่คือหลังจากเราใช้เครื่องมือเสร็จแล้วเราก็มีการ ล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้มีความสะอาด ใช้หลักห้าสอนะครับ สะสางสะอาดสะดวก แล้วก็ ให้เรียกว่า วัสดุอุปกรณ์ต่างได้ เก็บ ดูสวยงามหายก็รู้ดูความตานะครับ สมาชิกของเรานะมีส่วนใหญ่เป็นผู้ชายผู้หญิงก็มีประมาณสี่ห้าคนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็ เป็นพลังของชุมชนโดยแท้จริงนะครับ เราทำด้วยอุดมการณ์นะครับอาจจะมีค่าตอบแทนเล็กน้อยไม่มากนะครับ แต่เราได้ใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับ ซึ่ง ปุ๋ยเหล่านี้ เรา เราเรียกว่าลดค่าจ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งมีราคาแพงนะครับ ครับวันนี้ผมก็ ขอได้ นำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการรายงานการดำเนินงาน ขับเคลื่อนของกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์บ้านโคกสักนะครับหมู่ที่สามตำบลโคกม่วง อำเภอห้วยโขงจังหวัดสงขลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันอีกในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ